สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อผมอีกแล้วกับกล้วยพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ อีกแล้วพี่น้อง ย่างซี่โครงหมู ย่างซี่โครงใหญ่ๆ มันใหญ่แฮงพี่น้อง ตัดครึ่ง อุ้ย ฉ่ำแฮง กินข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย น้ำจิ้มมะขามเปียก สูตรแม่ติ๋มเพิ่นว่าซั่นเด้ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องใส่มีดพี่น้อง เมนูนี่ โอ้โห เนื้อหลายคัก เบิ่งพี่น้อง อุ้ย คำนี้ใหญ่ๆ โลดเพื่อพี่เพื่อน้อง หิวข้าวแฮงพี่น้อง จนสั่น ยับเข้ามาใกล้ๆ พี่น้อง โอ้ย มือก็ลื่นไปที่นี่ เบิ่ง เข้มข้นคัก ถ้วยมันนี่ไง มันเป็นถ้วยใส หมูฉ่ำแฮงพี่น้อง นุ่มแฮง โอ้ ซี่โครงดีแฮง คำใหญ่ๆ พี่น้อง ซี่โครงดีคัก ดูเบิ่งพี่น้อง ฉ่ำๆ เบิ่งไง สูตรนี้ไหม สุดยอดอีหลี แซ่บความละวายอีหลีตัวนี้ มีโอกาสเปิดร้านผมจะเฮ็ดสูตรนี้ขายก่อน แซ่บ กรอบๆ อ่อนๆ ผัก
อ๋อ ลูกหั่นแล้วใช่ไหมลูก ลูกหั่นให้มันติดกันเหรอ
มันจะทำไอเด้อ <laughs> สูตรนี้โห สูตรนี้ เฮ็ดขายที่จะขายดีพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตรโทรมาหาผมเด้อครับ คอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวผมจะบอกสูตร ลองเฮ็ดดู บ่มีผิดหวังพี่น้อง กระดูก ไปต้มน้ำซุปต่อ <laughs> หยอกหยอก น้ำจิ้มสูตรเด็ด ผู้ใดอยากได้สูตร คอมเมนต์มาบอกโลด มาบอกมาถามผมโลด เดี๋ยวผมจะบอกให้ ผู้ใดอยากกิน มาตามมาบ้านผมโลด ซื้อมานำเด้อล่ะ หยอก แซ่บ อู้ โทษ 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 สุดยอดอีหลี เบิ่งคำใหญ่ๆ พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับ เบิ่ง กรอบ นุ่ม น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียก หอมๆ พี่น้อง สุดอีหลี กินกับข้าวก็ได้ กับแกล้มแฮงเลิศเลยพี่น้อง เบิ่งความฉ่ำ ดึกข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ ข้าวยังสิบ่เจ็บ มันอยากจ่อยพี่น้องเอ้ย เอาให้อิ่ม แซ่บจังซี่ เอาละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจผมด้วยครับ เพียงส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนผมแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย